เมนูนี้ชื่อว่าหอยลายผัดน้ำพริกเผา เครื่องปรุงมี แม่ประนอมอีกแล้วน้ำมันน้ำพริกเผา ทิพรสซอสหอยนางรมกระเทียมรากผักชีใบมะกรูด น้ำพริกเผาและ หอมใหญ่ ผงอูมามิน้ำตาลที่ขาดไม่ได้ โหระพา วิธีการล้างหอย ให้อ้าออกทุกตัวแล้วเอาไปลวกแล้วเอามาล้างอีกล้างเป็นสิบสิบน้ำเพราะทรายมันเยอะ มันล้างค่อนข้างยาก อ่า หลังจากที่ล้างแล้วนะครับ ลวกเลย ลวกสักครู่แล้วเอาไปล้างอีกสักสองสามรอบทีนี้มันจะหมดกลิ่นคาวกลิ่นดินทุกอย่างทุกสิ่ง จะสะอาดกริบทานง่ายวรยุทธ์ทั่วใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะที่ความเร็ว น้ำมันแดงลงไป ผักชี กระเทียมลงไป ใส่ผักชีเพื่อความสดชื่น ตามด้วยหอยลายเลย หอยลายนี้เราลวกแล้ว น้ำพริกเผา นม
จริงๆต้องไปอยู่ทางนู้น มือก็อีกทาง
ทีนี้เราจะปรุงรสเลย น้ำตาลผงอูมามิไปเลย ไม่ต้องใส่น้ำตาลมากน้ำพริกเผามันหวานอยู่แล้ว ถ้ามันหอยหน่อยเพื่อความนุ่มนวล น้ำปลาจึ๊กจึ๊กจึ๊กแค่นี้ก่อน ถ้าไม่พอค่อยว่ากันใหม่ สีสันเริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว ผัดเสร็จแล้วรากกะทิรากผักชีเอาออกด้วย ใส่เพื่อให้ได้กลิ่นแต่ไม่ต้องให้เห็นมันก็ได้ ฝัดโทสักหน่อย วรยุทธ์ทั่วใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะด้วยความเร็ว เอาละ ทีนี้หอมใหญ่ลงไปเลย จริงลงพร้อมมะกรูดเลยก็ได้นะ คนอีกนิดหน่อย ขออนุญาตชิมแป๊บ โอเคจบ จบเลยทีเดียวถือว่าแม่นยำมาก เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว หอมใหญ่นี่ไม่จำเป็นต้องสุกมากก็ได้แค่พอคึกกับ ลงไปเลยโหระพาเราชอบโหระพาเยอะๆใส่โหระพาเยอะๆนี่มันจะหอมมากๆ ทำกินก็อร่อยทำขายขายไม่ทันหรอก ทำให้มันเข้มข้นแบบนี้เลยนะ ใส่เครื่องแบบไม่ต้องยั้ง โอเค เรียบร้อย อันนี้เราออกรากผักชีนี่ ไม่ต้องเอาไป ปิดไฟตักใส่จาน ใส่จาน กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกันเด้อ